สวัสดีค่ะมันดาราลัคกี้สโตนใน EP 3นะคะยังคงเป็นดรเอนางแบบสาวสวยคนเดิมนะคะวันนี้เธอจะมาโชว์เครื่องประดับในชุดต่างๆสเวอร์ชั่นเลยค่ะพบกับเส้นทางสายหินของมันดาราได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวยไหมคะนี่ชุดใครเอยนี่เขาเรียกว่านางพญานะคะนี่เหรอคะนางพญาชาวดอยค่ะเครื่องประดับร้านไหนเนี่ยจะร้านไหนล่ะค่ะขอบคุณน้องเอมากเลยค่ะที่ที่ให้เกียรติเป็นนางแบบร้านมันดาราค่ะเดี๋ยวน้องเอใสมาโชว์กันเลยค่ะว่าสวยขนาดไหนได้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 ค่ะสวยมากเดี๋ยวพี่จะได้อธิบายความหมายของพี่มันยังไงน่ยอยากรู้ว่าเล่าให้ฟังหน่อยโอเคค่ะเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะคะค่ะ ชุดวงเวียนเงินวงเวียนทองนะคะห,หมุนไปทางไหนหมุนไปทางไหนก็เจอแต่เงินแต่ทองประดับด้วยทับทิมสตาอยู่ตรงใจกลางเลยค่ะห้อยลงมานี้คือมรกัยและทับทิมรวมๆแล้วตัวสร้อยด้วยก็ทับทิมราชินีของพลอยทั้งปวงสวยที่สุดเหมาะกับน้องเอมากเลย ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพัดพา,าเธอมาให้เจอฉันลมเอ๋ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไปคนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนะชุดสาวผู้บริหาร หรือท่านประธานชุดนี้มันดาราออกแบบจากหินไทเกอร์อายลวดลายสวยมาก <_ S 1> แลก้วก็ชิ้นโตด้วยเป็นรูปหัวใจ <_ S 2> เป็นหินซึ่งทรงพลังอำนาจสำหรับผู้บริหารโดยเฉพาะพร้อมที่จะนำพาลูกน้องไปสู่เป้าหมายและปกป้องคุ้มครองผู้ใต้บังคับบัญชา ประกอบด้วยบารมีที่น่าเกรงขามในการนำทีมไปสู่ความสำเร็จ ลมเจ้าผ่านพัดพา,าเธอมาให้เจอฉันลมเอ๋ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไปคนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันน้องเอ๋วันดีค่ะสวัสดีค่ะมีผ้าไหมด้วยเหรอคะเนี่ย พอดีพี่ขายายร้านค่ะแล้วคะค่ะก็เลยมีผ้าไหมโบราณมาขายมานำเสนอนามาดูมาชมเลยค่ะดีใจจังเลยน้องเอมาเ <c oughs> พิง่งเพิ่งขายายมาเมื่อวันที่หนึ่งนี้เองค่ะค่ะ <c oughs> อันนี้เป็นผ้าไหมเก่าผ้าไหมโบราณ <c oughs> คือมีคุณป้าท่านหนึ่งให้ลูกสะใภ้นำมา น้ำมานามาไม่จิดผื้นจับดูสิคะนิ่มมัเชียะลายโบราณทอฝีมือคนโบราณแท้เลยโอปรากฏพี่บอกว่าสวยจังเลยไปเอามาทำตู้พี่เหมาหมดเนี่ยค่ะสวยไหมคะงานน้องเอชอบผ้าไหมอยู่แล้วใช่ใช่ช่เอมีงานหนึ่งอะค่ะพี่คือว่ามันต้องใช้ผ้าไหม่มันเป็นงานแบบกรับมั่นหลานนะคะแต่ว่าเอยังไม่อยากดูแก่แต่ว่าอยากดูแบบเท่ๆ อลุกแบบนั้นพี่จัดการเลยได้ไหมคะพร้อมเครื่องประดับนะผ้าปูมผ้าปูเก่าของสุรินสวยมากค่ะเดี๋ยวจะให้น้องเอ๋ชมพร้อมเครื่องประดับได้นะงานรับขันหมากใช่ไหม ค่ะรับมั่นนะรับม่าอยังค่ะรับม่านอ๋อลานสาวน้องเอ๋ใช่สวยโอเคหรือจัดการให้แต่ว่าเอาแบบไม่ต้องไม่ต้องแก่นะคะเอกแก่เองได้ไม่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 แก่รับประกันโอเคค่ะเอาแบบคนเดียวค่ะแต่เครื่องประดับหนูวัเนียค่ะสวยทุกชุดเห็นไหมจากพี่นั่นแหละค่ะจำได้ค่ะอันนี้ลูกค้ารุ่นแรกเลยรุ่นแรกเลยโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวที่จะบอกความหมายให้ค่ะเครื่องประดับสําหรับชุดสาว ธรรมะถมแงแฝงความเปรี้ยวนะคะความเท่ในตัวตนเองชุดนี้นะคะทําจากหินอาเกตลวดลายออกฟ้าเทาเป็นวงกลมลงมานั้นเป็นสเก็ตดาวสีเขียวหรือที่เรียกว่าโมโดไวค่ะที่ห้อยชุ้งติ้งต่อจากโมโดไวเรียกว่าไหมทองนะคะตามตำนาน่ะกล่าวว่าอาเกตเป็นหินเก่าแก่ที่สุดในยุคกรีกโบราณเป็นที่รู้จักกันเป็นชนแรกเลย ถือว่าเป็นเครื่องรางน้ำโชคกันภยัยสเก็ตดาวก็เช่นกันค่ะอันนี้เรื่องปกป้องคุ้มครองโดยเฉพาะส่วนไหมทองนั้นเรียกซักดึงดูดเงินรวมกันแล้วชุดนี้ความสำเร็จรุ่วงและฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยดีสำหรับผู้บริหารชั้นนำขอบคุณค่ะ คะชุดไทยผ้าปูมผ้าเก่าสุรินเป็นไงคะงดงามมากเลยใช่ไหมคะเข้ากับเครื่องประดับที่พี่โอออกแบบไว้เป็นผีเสื้อผีเสื้อที่กำลังล่าเริงรักอิสระสวยมากคะ่ะมีทับทิมอยู่กลางใจ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไปคนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันน่ะลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบ เจอผู้คนนับหมื่นพันวนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา